สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับผมตามคำอ่าขอพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องครับผมก็มาเชียร์กะ มีเวลาแล้วครับผมที่จะนำเสนอเพราะว่าที่ผ่านมาก็จะเป็นแนวทางที่ว่า เซียนเพิ่นให้สัมภาษณ์เนาะครับผมสำหรับเลขที่ว่า อ่ามานั่งเว้าเอาหรือว่า อ่าถ่ายทอดให้พี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็ อาจจะ หาเวลาหาโอกาสเด้อครับผมครับ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ที่รอคอยรับชมรับฟังแนวทางเลขชุด อ่าสามตัวบน แล้วก็ชุดสองตัวบนล่างพอนครนายกกะ ก็มาเชียร์กะได้มาแล้วเด้อครับผมพอส่งให้เมื่ออ่าวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยครับผมครับ เอาครับ ในคลิปนี้กับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้เห็นบรรยากาศอ่าท้องทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะท้องทุ่งนา ป่าเขาแล้วก็ภูเขาครับผมเป็นพื้นที่ของจังหวัดนครนายกเลยเด้อครับผมครับ เป็นพื้นที่ของจังหวัดนครนายกเลยเนาะพี่น้องเนาะครับผม เป็นอ่ามองไปไกลๆก็จะเป็น อ่าทางเขาใหญ่แหละครับผมเขาใหญ่นครนายกครับผมครับมื้อนี้เก่ามาเชียร์กับมีแนวทางพอนครนายกมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผม งวดว่าหันเลขของพอครับพี่น้องเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี กะที่เป็นแฟนคลับ รอคอยรับชมรับฟังคงจะบ่อาผิดหวังเด้อครับผมเลขพอเขาสามตัวครับผมสามตัวโต๊ดครับพี่น้องเนาะแล้วก็เขาสองตัวพร้อมครับผมครับสามตัวโต๊ดเพิ่นให้เก้าหกหนึ่งนะครับผมเป็นเลขชุดเต็มเนาะพี่น้องเนาะครับผมสองตัวเพิ่นก็ให้หกเก้าเก้าหกนี่แหละครับผมครับ สำหรับแนวทางเลขของพอนครนายกนี่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าที่เขามาใหม่อาจจะว่าหลายตัวครับผมครับเพราะว่าเลขของพอ จะเป็นชุดเต็มเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นแฟนคลับที่รอคอยรับชมรับฟังเลขพอนี่ก็มีวิธีอ่าจับเลขหรือว่าตัดเลขเด้อครับผมเพราะว่าหลายท่านก็โทรเข้ามาหรือว่าคอมเมนต์ครับผมว่า อ่าเอาไปประกอบกับเส้นนั้นเส้นนี้ที่เก่ามาเชียร์หรือว่าน้ำเชียร์ได้ตามมาเนาะครับผมครับเพิ่นก็ มีวิธีครับผมก็ดีใจนะพี่น้อง เอฟ ซี ได้ครับผม ดีใจและก็ภูมิใจครับผมที่นำแนวทางดีๆมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี มีวิธี อ่า อ่า คัดเลขหรือว่าตัดเลขได้นะครับผมครับ เอาครับพี่น้องครับผมก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของพอนครนายก ลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผม ที่ เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผมส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมก็ขอให้พอ อ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อครับผมมีความสุขมีโชคมีลาภครับผมในอ่าปีหกสิบหกครับผมปีใหม่นี่ก็ขอสวัสดีปีใหม่พอนครนายกนะครับพี่น้องเนาะครับผม ที่พ่อก็ให้แนวทางมาทุกๆงวดครับผม เอาครับ เช่นเคยนะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์และกันน้ำเชียร์เด้อครับผม ครับ นี่ก็เป็นทุ่งนาครับผมป่าเขา ครับแล้วก็มองไปก็เห็นอ่าเทือกเขาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะครับผมก็เป็น พื้นที่ที่ว่า อากาศดีครับผมอากาศดีและก็อากาศบริสุทธิ์จังหวัดหนึ่งเด้อครับผมนครนายกเนาะพี่น้องเนาะครับ สำหรับแนวทางเลขของพอเก่ามาเชียร์ก็สิขึ้นให้เด้อครับพี่น้องในขณะที่บอกไปนี่ครับผมเพราะว่า เก่ามาเชียร์ก็บ่สามารถที่จะอ่ามาจดหรือว่าบ่บ่มีเวลาครับผมต้องขอโทษขออภัยอีหลีครับผมเลขพอค่อนข้างเยอะเนาะพี่น้องเนาะครับผมแต่ว่าพี่น้องก็ เอาต้นฉบับจริงนี่นะครับผมที่พอส่งให้นี่ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี กับ แคปหน้าจอไว้ครับผมแคปหน้าจอครับ หยุดวิดีโอแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับผมแล้วก็ไปขยายเอาเด้อครับผมไปพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ถ้าจะเป็นเลขสองตัว บนคู่โต๊ะนี่ครับผม เป็นเลขอยู่สิบสองหางนี่เดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะเขียนให้แล้วก็จะนำมาเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี ในลำดับต่อไปเด้อครับผม ครับคลิปนี้ก็ นำแนวทางเลขของพอสองตัวครับผมบนล่างแล้วก็ สองตัวบนล่างแล้วก็ชุดสามตัวเนาะพี่น้องเนาะไปพิจารณาเบิ่งเอาครับผม เอาครับพี่น้องครับผมเกามาเชียร์ก็จะขึ้นให้เด้อครับพี่น้องให้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ แคปหน้าจอแล้วก็ พิจารณาเบิ่งเอาครับผมหยุดวิดีโอแคปหน้าจอครับ สำหรับแนวทางอีกหลายๆเซียนเด้อครับผม อ่าเกามาเชียร์ก็จะตามมาให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่า อีกหลายๆท่านอยู่ครับผมที่ขอมาอย่างเช่น เลขของป้าเล็กเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งป้าเล็กอำเภอเพนครับผม งวดว่างหันเพิ่นกัดให้หากับหกครับผม เข่าเทิงบนเทิงล่างเลยครับผม สูตรเดินดีอีหลีได้อครับผม กับเดินดีมากหลายงวดแล้วครับพี่น้องเนาะ ต่อเนื่องมากปีใหม่นี้ก็ จะเผยจะผ่านเด้อครับผม โดยปกติเลขป้าเล็กก็จะได้หลังจากเลขออกประมาณห้าถึงหกวันเด้อครับผมครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะไป อ่าตามมานำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับผม กับแนวทางของป้าเล็กอำเภอเพนเด้อครับผม รวมไปถึงเลขของพ่อหลองเนาะพี่น้องเนาะ เลขตั้งหลักเลขเด่นเลขวิ่งครับผมเลยครับเลขจับคู่พ่อหลองครับงวดว่างหันเพิ่นกะ ให้วิ่งหกกับห้าครับผม ก็มาเชียร์กะบอกในคลิปถามพออยู่ว่า ชนกับป้าเล็กครับผม พ่อก็จับให้ห้าแปดแปดหายเด้อครับผม จึงใดเดี๋ยวเก่ามาเชียร์ก็จะนำเสนอมาให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ครับผมหมู่บ้านโทรไปหาพอกับพอว่าพอว่าท่านได้คำนวณไว้ครับผมครับอีกจักมือสองมือเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะ อาตามให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมแนวทางเลขพ่อหลองนะพี่น้องเนาะครับ ครับพี่น้องบรรยากาศที่ถ่ายมากับเป็นอ่าที่ นครนายกนะครับผมจังหวัดนครนายกเนาะพี่น้องเนาะครับผมกับมองเห็น อ่าเทือกเขาใหญ่ครับผม แล้วก็สลับกับทุ่งนารวงข้าวสีทองเด้อครับพี่น้องให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าที่อยู่ แดนไกลครับผม อาจจะ บ่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้สดๆครับผมเก่ามาแชร์กะนำมาให้เป็นแนวทางอ่า ผ่อนคลายครับผมดูธรรมชาติไปครับ เอาพี่น้องครับผม แนวทางเลขของพ่อนครนายกที่พี่น้องรอคอยกะได้มาแล้วเด้อครับผม สองตัว บนล่างครับผมแล้วก็ เลขชุดสามตัวโต๊ดนะพี่น้องเนาะครับผม งวดว่างหันกะเขา สองชุดนี้มีเลขหกเก้าแล้วก็ เก้าเอาหกเก้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะทั้งสองชุดเลยครับผมครับ งวดนี้วันที่สิบเจ็ด มกราคมหกสิบหกกะนำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนะเด้อครับผม ท้ายคลิปนี้แอดมินเก่ามาเชียร์กะ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยและเงินไปนำกัน งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสุขุสุขคนเด้อครับผม นำแนวทางของพอไปพิจารณาเบิ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ